คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะฮะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย พูดถึงกรณีที่กลุ่มร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยโหวตลงมติรับร่างงบประมาณปี 68 มองว่าพฤติกรรมแบบนี้จะขับออกจากพรรคหรือเปล่า
คือมันสวนมติพรรคไงพรรคเป็นฝ่ายค้านแล้วต้องโหวตไม่รับสิแต่คุณดันไปโหวตรับ
ใช่
นักข่าวก็เลยต้องไปถามคุณชัยวุฒิ
ครับคุณชัยวุฒิบอกว่ายังไม่ถึงจุดนั้นถ้าถึงจุดนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งและในพรรคเราเนี่ยยังไม่มีการพูดคุยกันถึงเรื่องขับสส ไม่เป็นไรใจเย็นๆนักข่าวถามว่าท่าทีขึงขังของพลเอกประวิตรในการประชุมใหญ่สามัญเป็นการส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าคุณชัยวุฒิบอกไม่ทราบถามว่ากลุ่มร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยอยากให้ขับออกจากพรรคเพื่อจะได้ไปร่วมกับพรรคอื่นแต่ดูเหมือนพรรคพลังประชารัฐพยายามดึงรั้งไว้นายชัยวุฒิบอกว่าไม่ทราบเพราะยังไม่มีการพูดคุยกันตนว่าเรื่องที่สสจะแยกตัวออกไปคงต้องดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปตอนนี้พรรคยังไม่มีท่าทีเรื่องที่จะปล่อยให้ฝ่ายต่างๆเนี่ยทำหน้าที่กันต่อไปก่อน
เหมือนกับว่า ยังไม่ขับแน่นอนตอนนี้แต่หลังจากนี้ไม่รู้ยังไงแต่มันมีประโยคนึงเหมือนกันที่คุณชัยวุฒิก็พูดดูเหมือนถ้าไปแปลความดีๆค่อนข้างแรงเหมือนกันนะที่เขาพูดถึงกรณีที่กลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสย้ายเก้าอี้ ย้ายไปนั่งฝั่งของพรรคเพื่อไทยอะค่ะ
ใช่
คุณชัยวุฒิบอกเลยนะบอกว่าเรื่องแบบนี้ประชาชนเขาดูออกอะไรที่ถูกต้องก็เหมาะสมถ้าอะไรขัดอารมณ์หน่อยมันอาจจะดูไม่เหมาะสมนักข่าวบอกว่ามันมองดูยังไงคิดดูยังไงเขาบอกว่าทำงานแบบลูกผู้ชายก็ถือว่าเหมาะสมทำงานแบบไม่เป็นลูกผู้ชายก็ไม่เหมาะสมให้ประชาชนไปคิดเองแล้วกัน
คุณชัยวุฒิยังย้ำเลยนะว่าที่มันเป็นปัญหาแบบนี้เพราะคนนอกพรรคมาครอบงำสมาชิกพรรคทำให้เกิดปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้